นะคะ ก็มาวิเคราะห์อีกสักนิดหนึ่ง แม่ <coughs> ลืม <coughs> สาวจินตหรา สาวจินตหรา <laughs> My name is มีสิทธิ์เดียนยังบ่มีแฟน อ้ายอยากเว้าควงแขน เว้าเป็นแฟนอยากเป็น my dear you <laughs> แม่จะมาวิเคราะห์นะคะ เออ ทำไมอะ <laughs> ทำไมแต่ละคนที่ลงจากสาวน้อยเพชรบ้านแพง บางคนก็สิไปเป็นหมอ บางคนก็จะไปเบิ่งแม่ ไปๆ มาๆ น่าสิบ่ได้เบิ่งแม่แล้วล่ะ น่าสิไปเฮ็ดปลาแดกขายนะ <laughs> นะคะ ก็คือความจริงพูดตรงๆ ก็ได้ คือว่าสิไปเบิ่งแม่ คือไปว่าแม่ป่วยแม่ไข้ คือไปแช่งพ่อแช่งแม่ ไปดีๆ บอกตรงๆ แม่ว่าก็บ่น่าสิมีปัญหาเด้ คือบ่บอกตรงๆ ว่าสิไปเฮ็ดปลาแดกขาย มัน อันนี้ไปๆ มาๆ อ้าว สิไปเฮ็ดปลาแดกขายซ้ำ บัดทีนี้เช็กไปเช็กมา มันเป็นจั่งใด อาการมันเป็นจั่งใด มันอึดอัดหรือว่าจั่งใด การที่คนเฮามาเว้าความจริงเนี่ย มันเป็นจั่งใด เบิ่งไปเบิ่งมาแล้ว สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ คล้ายๆ เป็นทางผ่านนะ เป็นทางผ่านมาเพื่อให้มีกระแส ให้มีตัวตน มีชื่อเสียง พอมีชื่อเสียงปุ๊บ ไปแล้ว ไปทั่วทีปทั่วแดนแล้ว บางคนว่าสิไปเป็นหมอพุ้นน่ะ ไปอีกวงหนึ่ง อันนี้ก็ว่าแม่ป่วยต้องไปดูแลแม่ เออ แปลก แต่ละคนออกไปนี่คือเขาจะอ้างว่าเขาไปดูแลพ่อแม่ ทำไมต้องแช่งพ่อแม่ด้วย แม่หญิงไม่เข้าใจ เออ ไปไสก็ไปโลด เว้ากันตรงๆ เว้ากันซื่อๆ แม่นบ่ล่ะ เวลามาก็มา เวลาไปก็ไป ก็เว้าโลด สิไปไสก็ไป บ่ได้ว่าดอก คือจั่งพออ้างแนวหนึ่ง ผัดไปแนวหนึ่ง คือจั่งน้องซอนี่ก็ได้ข่าวว่าสิไปเฮ็ดปลาแดกขายเด้บัดนี้ <laughs> สิไปลงไหลงท่งลงท่าพุ้นล่ะ เออ ไสว่าสิไปเลี้ยงแม่น้อจ้า เออ คือขี้ตั๋ว เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> คือบ่เว้าความจริงจักบาทแหน่ คันไปอยู่ไสก็ได้หมดล่ะ สิไปขายปลาแดกก็สิสนับสนุนอยู่ ก็สิซ่อยกันแชร์คือว่าหั้นล่ะ เออ ปากว่าสิบ่ซ่อยก็อดบ่ได้คือเก่าแม่นบ่ล่ะ แต่ว่าต้องเว้าอันตรงๆ เออ บ่แม่นว่าสิมาขี้ตั๋วกันจั่งซี้ ไปๆ มาๆ โลดสิลงท่งไปเอาปลาแดก จกปลาแดกมาขาย หรือสิไปเฮ็ดปลาแดกขายก็ว่ากันไป มันเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย คนเฮา อันนี้ก็ จะด้วยเหตุผลใดก็แล้วแต่เนาะ คนเฮาถึงเวลาลงถึงเวลาก็ไปนั่นล่ะ แต่ว่ามันจะไปยังไงให้มันสง่างาม ถามว่าน้องชอไปเนี่ยมันเป็นยังไง แม่ก็ว่าไม่ได้มีเสียหายอะไรนะ ถึงเวลาน้องอยากจะไปน้องก็ไป แต่การไปเนี่ย คือว่าสิไปเบิ่งแม่ซั่นเด้ <laughs> เช็คมาเช็คไปบัดสิไปขายปลาแดก เอ้า อิหยัง เป็นจั่งใด มันเว้ากันตรงๆ บ่ได้บ่ บอสโจเพิ่น นี่แหละ บางคนดูไว้เป็นตัวอย่างนะคะ บางทีนี่มาออดิชั่น ทำไมบอสโจไม่รับ คืออีฮากทั่งนี่มันรับบ่ได้ บอสโจเขารู้ไง คือบอสโจเนี่ยมีคนส่งข้อมูลให้เขาเยอะนะคะ มีอะไรแปลกๆ เข้ามานี่ คือบอสโจก็โชคดีที่มีพรรคมีพวก มีเพื่อน มีพี่มีน้องที่คอยส่งข่าวให้บอสนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็รู้ได้เลยว่าเหมือนอีฮากทั่งนี่มีคนส่งมา ณ วันนี้มันก็เปิดหน้ามากันทุกตัวแล้ว คนที่ส่งฮากทั่งมานี่คือเปิดหน้ามาทุกตัวแล้ว กูเอิ้นเป็นตัวเลยก็แล้วกัน อาจจะเป็นบางคนก็สิหน้าคือปลากดปลาขะแยงแหน่ ปลาทังก้าแหน่ ปลาหมึกแหน่ คือปลา คือกบ คือเขียดแหน่ แต่ละคนหน้าตามันก็ไปจั่งซั้นล่ะ เป็นโตๆ คือกบ คือเขียด คือปลาก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะ แล้วก็พอมาแล้วก็ บางคนเนี่ย เห็นไหม ตำหนิบอสว่า ทำไมบอสโจไม่รับ อย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้น พอรับแล้วทำไมไม่ทำเพลงให้เขา จะทำได้ยังไง เขาเตรียมตัวไว้แล้วว่า <laughs> เขามาเอากระแส เขามาเอา FC มาเอา FC แล้วก็ไปแหม <laughs> โอ้ เสียตนบอสเด้เนาะ มาเอา FC เขาแล้วก็ไป พอมี FC พอมีตัวตน ไปแล้วออดหลอดไปบัก 800,000 ว่าแม่สิไปเบิ่งพ่อเบิ่งแม่พุ้น ไปขายปลาแดกพุ้น คนนี้ก็ได้ เอ้า นั่นล่ะ FC ก็ต้องทำความเข้าใจว่าทำไมบางทีบอสไม่อยากรับ เพราะบอสเขารู้ อย่าไปหากดดันเพิ่นเถาะ เขารู้ว่าใครจะมาอยู่ ใครจะมาเอากระแส บอสโจรู้ทุกอย่าง แต่ FC ก็กดดันเขาอยู่นั่นล่ะ ทำไมไม่เปิดอัดเพลงให้เขา ทำไมไม่ซิงเกิลนู่นน่ะ เขาก็บอกแล้วว่า ไม่มีใครรู้ดีเท่าบอสโจ ก็ชอบเว้าชอบว่า ชอบตำหนิบอสสารพัดสารเพ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เปิดเผยออกมา บอสก็จะพูดตรงๆ ก็ไม่ได้ ผมรู้ว่าเขามาเอากระแสก็เว้าบ่ได้อีก เพราะว่าอิหยังก็รักษาน้ำใจ แต่ว่าคนที่มามีใครรักษาน้ำใจบอสโจบ้าง บ่มีดอกค่ะ มาพอมีแสง พอมี FC แล้วก็ไป คือมาเอา FC เขานั่นล่ะ คือ FC กะ คือมันฮักไปแล้วแหมค่ะ บางคนก็ฮักไปแล้วก็ถิ่มบ่ได้ก็ตามกันไป ไปซอยกัน ไปเชียร์กันแบบนี้นะ โอ้ย เว้าแล้วก็หาวเด้อพี่น้องเด้อ หาว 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 <laughs> อีหลี คือจั่งแบบเหมือนน้องแก้มนี่ก็มีสัญญาณ มีคนส่งข่าวมาคือกัน เพิ่นมีค่าย น้องแก้ม แม่ว่า เออ น้องแก้มก็มาออดิชั่นสามเทื่อแล้ว บอสคือบ่รับ อ๋อ เขามาเอากระแสแล้วเขาก็ไปออกอัลบั้มเขาแล้ว อันนี้ก็ไม่แปลก คือน้องแก้มมาเพื่อเขาจะไปเอากระแส ไปทำเพลง อันนี้แม่ก็ว่าโอเคอยู่ บ่เป็นหยัง อย่างน้อยก็รู้ว่า เออ เขามาเพื่ออะไร ใช่ไหมล่ะ แต่บางคนนี่มาแบบตีเนียนมาเลย <laughs> โอ้ย มากันทั้งคณะ แล้วก็มากับนั่นละ ถึงเวลาก็เตรียมตัวแล้ว ไปขายปลาแดก ไปซื้อไหซื้อหยัง เตรียมเฮ็ดปลาแดกขายแล้ว เอาก็ว่ากันไปค่ะ เอาที่เธอสบายใจเนาะ นะคะ แล้วก็คนที่มีการ โอ๊ย เบื่อจังเลยหาวเนี่ย ไม่ชอบเลยอะ หาวอะไรนักหนา นะคะ มี อันนี้บอกว่าครึ่งล้านว่าติ แสนกว่าห้อง บ่ถึง 200,000 ด้วยซ้ำ นี่ล่ะที่เขาว่าปั่นกระแสปะนะ <laughs> มีคนบอกว่า FC ปั่นกระแสยอดมาลัยอุ๋งอิ๋ง โอ้ย อีห่าทางมึง มึงคือโง่แท้ มึงคือปึกแท้ มึงกินขี้ติ แม่มึงป้อนขี้มึงติ แต่ยังน้อยนั่นน่ะ ฮะ มึงก็เห็นอยู่ว่าเขาโอนเขาของกันเท่าไหร่น่ะนะ จักหลับหูหลับตาตำหนิ มึงอิจฉาคักปานนั้นบ่ โอ้ย อีกบ่กี่มื้อนะ อุ๋งอิ๋งสิคล้องมาลัยแสนล้านพุ้นน่ะ มึงอย่าฟ้าวตายเด้อ มึงอย่าฟ้าวซอกตายเด้อ ใครจะไปปั่นยอดมาลัยได้ มันปั่นไม่ได้ค่ะ ถ้าคนไม่โอนให้น่ะ เออ เราอยู่ในโซเชียลเราไปปั่นไม่ได้ค่ะ ถ้าเกิดเขาจับติดมันก็ดูไม่ดี และหรือ ถ้าคนอื่นแม่ก็ไม่รู้นะ แต่ของลูกอิ๋งนะคือตัวจริงเสียงจริงนะคะ พ่อแม่เขา FC อยู่ แม่ฮักพ่อฮักอยู่ต่างประเทศอ่ะ คือเยอะ แล้วคนไทยก็รวยๆ ก็ไม่น้อย โอ้ย มาอีกแล้วอะ ทำไมอะ มาแล้วก็หาว ไม่ชอบเลย ขออภัยทุกคนนะคะ ที่พูดไปหาวไป เบื่อ เบื่อ บ่ได้มักเลยค่ะ แล้วมันหันหาวไหม เพิ่นมา เพิ่นอยากมาเว้ามาฟังนำ อยากมาเล่นนำลูกนำหลานเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเป็นพ่อปู่พญานาค แม่บอกได้ส่ำนี้ล่ะ อยากมาเว้านำลูกนำหลาน ดีใจ ดีใจ เอาอีกแล้ว โอ้ย แล้วก็อีฮากทั่งนี่ก็คือกัน บ่เคยนอนบ้านเด้ ได้ข่าวว่าอีฮากทั่งนอนโรงแรมเด้ค่ะ อีฮากทั่งนอนโรงแรมทุกคืน ว่าเงินได้ไสไปนอนโรงแรมกะดักกะดอ สิแม่นคือคุณตาเว้าบ่ ฟอกเงินบ่ ขบวนการอีฮากทั่งมันฟอกเงินบ่น้อ <laughs> คนที่นอนโรงแรมได้ทุกวันนี้มันไม่ธรรมดานะคะ มันต้องมีเงิน มันต้องมีเงินเด้ค่ะ ต้องมีเงิน โอ้ หลายล้านแหละค่ะ คันนอนโรงแรมทุกคืนแบบนั้นน่ะ ผีบ้าติไปนอนโรงแรมทุกคืน เอาเงินไสไปนอนกะดักกะดอ โอ้ย เอาอีกแล้ว หาวอีกแล้ว ไปซังเด้บัดนี้ ซังเด้บัดนี้ ยามใดสิเซาหาวน้อ บางคนก็มาเบิ่งไลฟ์เบิ่งคลิปแม่ก็หาวตามไป แม่ก็เพิ่งรู้ว่าอีฮากทั่งมันไม่เคยนอนบ้าน แม่ก็ว่าอยู่ มันก็แปลกๆ อยู่ ห้องนอนมันไม่ใช่บ้านมันหรอก มันสร้างคอนเทนต์เฉยๆ แล้วมันก็ไปนอนโรงแรม อีหลี เอาจั่งนี้ล่ะ อันนี้เป็นข่าวล่ามาแลงเด้อ ด่วน ข่าวด่วน ข่าวด่วน นักร้องเพิ่นสิไป เพิ่นบ่ได้ไปเลี้ยงแม่ดอก เพิ่นไปขายปลาแดก โอเค เคลียร์ เคลียร์ สวัสดีจ้ะ